นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำภาพาโชคเนาะค่ะ คลิปนี้เป็น EP 2 ของปู่ดำนำโชค คำภาพาโชคเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วก็จะเป็นความฝันเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ จะมาอธิบายตัวเลขของปู่ว่าเป็นจังใดเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจอันใดก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่ 0624914389 นะคะ บ่ว่าจะเป็นกำไลเหนือดวงนะคะ หรือว่ากำไลมหาเฮง กำไลพระพุทธเจ้า 10 ชาตินะคะ พระพุทธเจ้า 10 ชาตินี้เหลือแค่วงเดียวนะคะ เพราะว่าพระพุทธเจ้า 10 ชาตินี้มันต้องจองนะคะ ต้องจอง สั่งจอง แม่ครูได้มาสี่วง สี่วงหรือสามวงเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เหลือวงเดียวนะคะ อยู่ที่ 2,999 บาทนะคะ ของปู่นะคะ ที่ออกมาใหม่นี่ ที่ออกมาใหม่นี่ค่อนข้างที่จะได้ยาก เพราะว่าเฮากดจองน่ะ มันจองยากเนาะค่ะ มันจอง คือเพิ่นเอิ้นว่ามันบ่ดูด มันบ่ดูด มันบ่ดูดข้อความที่เฮาส่งไปว่าเฮาจองอีหยังเสียน่ะ มันบ่ดูดนะคะ ทำทั้งวันก็ไม่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวสักประมาณวันที่นะคะ วันที่ 12 นะคะ 12 13 13 แม่ครูก็คงจะเฮ็ดอีกรอบนึงเนาะค่ะ เฮ็ดอีกรอบนึงก็คืออาจจะมาทำอีกทีก็คือ 15 เลยเนาะค่ะ อาจจะเบิ่งก่อนค่ะ ว่าจะเฮ็ดวันที่ 12 13 หรือว่าจะเฮ็ดวันที่ 15 เพราะว่าวันที่ 14 เนาะค่ะ วันที่ 14 จะมีการบวงสรวงอยู่ที่วัดปู่ไข่เนาะค่ะ อยู่วัดปู่ไข่ แม่ครูก็คงจะได้นำทีมงานน้องแอ๊กเนาะค่ะ ไปเฮ็ดพิธีบวงสรวง หรือว่าไปเฮ็ดโต๊ะบวงสรวงให้กับปู่เนาะค่ะ ให้กับปู่ไข่เนาะค่ะ แม่ครูยังบ่ได้โทรหาพระอาจารย์เลยเนาะค่ะ แล้วก็คนมีโชคก็มาหาเนาะค่ะ ก็บ่เจอกัน เพราะว่าแม่ครูไปกรุงเทพฯ เพิ่งกลับเนาะค่ะ ก็คงมื้อนี้ถ้าแล้วคลิปนี้ก็คงจะโทรติดต่อกันอยู่เนาะ แต่ว่าคนมีโชคติดต่อยากยากเด้ <laughs> เพิ่นอยู่นาจังซี้นะคะ เพิ่นอยู่นาแล้วก็คลื่นน่ะแหมค่ะ คลื่นจะบ่ค่อยดี โทรจะบ่ค่อยติดเนาะค่ะ โทรบ่ค่อยติด อยู่แถวบ้านปู่ คลื่นจะไม่ค่อยดีเนาะค่ะ คลื่นจะบ่ค่อยดี เอาค่ะ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างค่ะ มาเบิ่งตัวเลขของปู่เนาะค่ะ ตัวเลขของปู่แทบจะอยู่ในสี่ตัวเลยนะคะ แทบจะอยู่ในสี่ตัว มี 0 มี 7 มี 2 มี 8 นะคะ เด่นที่ 7 ตัวเดียวนะคะ เด่นอยู่ที่ 7 ตัวเดียวเลย เพิ่นขีดเส้นใต้ 7 แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอา 0 กับ 1 ฝากไว้ก่อนเนาะค่ะ แต่ถ้าเป็น 0 ปู่บอกว่าจะเป็นที่ได้อยู่ที่ ถ้าเป็น 0 จะเป็นได้ที่ 9 กับ 7 เนาะค่ะ เพิ่นจะเอา 9 กับ 7 ไปจับใส่เนาะค่ะ เลขสี่โตนะคะ จะมี 7 มี 2 มี 8 เนาะค่ะ มี 1 เนาะค่ะ มี 1 ค่ะ <coughs> แม่ครูมาเบิ่งเนาะค่ะ เลขน่าจะเปลี่ยนแค่ 8 ตัวเดียวเนาะค่ะ เปลี่ยน 8 ตัวเดียว เพิ่นว่า 1 นี่ 1 นี่ เพิ่นบอกว่าอย่าพึ่งเด้อ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้นี่ก่อน อาจจะมีเปลี่ยนแปลง แล้วเมื่อคืนแม่ครูก็ฝันพร้อม ฝันว่าข้าวอะค่ะ ข้าวมันไหม้ครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ ไหม้ครึ่งหนึ่ง ข้าวเหนียวน่ะ ที่เป็นข้าวเปลือกเนี่ยค่ะ เป็นที่ฟ่อนข้าวอะแม่ค่ะ ฟ่อนข้าวที่เฮาเอาไปกองไว้ถ้าสีเห็นไหม ที่เกี่ยวแล้วๆ เห็นไหมคะ ค่ะ มันไหม้ครึ่งหนึ่ง มันก็คือกันกับที่ปู่บอกว่า 1 ฝากไว้ก่อน แต่ยังบ่ทันการันตี บ่ทันได้ว่าสิเอาหรือจั่งใดเนาะค่ะ ถ้าแม่นเฮาจับได้เนาะค่ะ ก็จะเป็น 1771 เนาะค่ะ 8778 8228 นะคะ หรือว่า 2772 18 เนาะค่ะ 18 ก็ได้ออกลาวไปแล้วนะคะ แล้วข้าวเจ้าเนาะค่ะ ข้าวเจ้านี่บ่ไหม้เลย จะเป็นตัววงตัวนี้บ่เนาะค่ะ นั่นก็คือ 25 นะคะ 25 แต่ปู่เพิ่นบอกว่าจั่งซี้เด้อค่ะ 1 นี่ มันสิมักแอบ เพิ่นว่า 1 มันสิมักแอบ แต่ 2 กับ 7 มันบ่ย้านไผ เพิ่นว่าจั่งซี้ 2 กับ 7 มันบ่ย้านไผ แต่ 1 นี่ มันสิมักแอบ เพิ่นว่า มันสิมักอยู่ข้างหลังหมู่ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้อ ที่ปู่บอก เพราะว่าบางครั้งทำคลิปไอ้ที่ปู่เว้าเนาะค่ะ เพิ่นอาจจะยาวเป็นชั่วโมงนะคะ เฮาก็เลยเฮ็ดคลิปเป็นสั้นๆ แม่ครูก็บอกคำพาพาโชคอยู่เด้ว่าเฮ็ดสองครั้งก็ได้เนาะค่ะ เฮ็ดสองครั้งก็ได้ แต่ว่าคำพาพาโชคก็ดื้อ เว้าให้จั่งใดก็บอกครั้งเดียว เดี๋ยวเพิ่นเข้าใจ ให้แม่ครูเป็นผู้อธิบาย เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แม่ครูก็อธิบายเนาะค่ะ คือ ในสี่ตัววินนี่เนาะค่ะ เฮาก็วินเอาเด้อท่านผู้ชม แต่ปู่ให้ตัวเลขไปไกลๆ ด้วยเนาะค่ะ ไปไกลๆ เนาะค่ะ ตัวนี้ที่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะ ก็จะมีเลข 6 กับเลข 0 นะคะ เลข 6 กับเลข 0 มานะคะ อันนี้สองตัวมาหนึ่งตัว เลขของปู่นะคะ มี 0 มี 1 มี 7 มี 8 มี 9 มี 6 มี 2 นะคะ แต่ 6 กับ 9 นี่ตัวเดียวกันเนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้เฮาบ่ได้กลับหัวเนาะค่ะ แต่จะมีก็มีแค่ 91 ตัวเดียวเนาะค่ะ เอามาเบิ่งกันว่าตัวเลขของปู่จะมาตัวใดเนาะค่ะ จะมาตัวใด แต่ปู่เพิ่นให้ปริศนาเฮามาจังซี่เด้อท่านผู้ชม ให้ปริศนาเฮามาจังซี่ ตัวแรกแม่ครูดูไม่ออกนะคะ จะเป็นเลข 6 หรือว่าเลข 7 เนาะค่ะ เอ้ย จะเป็นเลข 6 เนาะค่ะ เป็นเลข 6 หรือว่าเป็นเลข 1 เนาะค่ะ แต่อีกตัวหนึ่งน่ะก็คือ 7 กับ 9 แล้วก็ 0 ท่านผู้ชมมองเห็นคือจั่งแม่ครูบ่ แต่รอบนี้ไม่ได้เขียนใส่มือเนาะค่ะ บ่ได้เขียนใส่มือนะคะ อันนี้เด้อ ส่วนเลขไปไกลๆ เนาะค่ะ เลขไปไกลๆ เดี๋ยวแม่ครูเอาให้มึงเด้อ เลขไปไกลๆ นี่เฮาบ่ทันเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่เฮาบ่ทัน มันไปแล้ว 18 เนาะค่ะ นี่ไปไกลๆ ไปไกลๆ จนกว่าปู่จะเฮ็ดพิธีอีกรอบหนึ่ง อาจจะเป็นเดือนหน้าเลย เอ้ย แม่นค่ะ งวดหน้าไปเลยเนาะค่ะ ในนี้เราสามารถจับวินกันไปได้เลยเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าไปไกลๆ เนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ตัวเลขที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะ ที่เฮาเฮ็ด ทุกคนสังเกตเบิ่งตัวนี้นะคะ สังเกตเบิ่งตัวนี้ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาติด 8 ติด 7 ติด 8 ติด 7 อยู่จั่งซี้ตลอดเนาะค่ะ ส่วนตัวนี้เห็นบ่ เพิ่นก็จับมาให้เฮามี 6 มี 1 มี 5 เนาะค่ะ อีกตัวนี้เนาะค่ะ แต่เมื่อคืนนี่ที่เฮ็ดเนาะค่ะ ที่เฮ็ดเป็นสองเทื่อเลยนะนะคะ เฮ็ดเป็นสองเทื่อเลย มันก็ยังเป็นที่หนึ่ง เป็นอยู่ที่ ให้มึงนะคะ เห็นบ่คะ ธนบัตรต่างกันนะคะ ธนบัตรต่างกัน แต่เป็นเลข 1 เนาะค่ะ เมื่อคืนนี้เฮาเฮ็ดแล้วนั่นจะเป็นเลข 1 และก็เป็น 1825 แต่ธนบัตรคนละใบนะคะ เป็นคนละใบเนาะค่ะ แต่เมื่อคืนนี้เป็นตัวเน้นๆ เลยนั่นก็คือ 91 นะคะ เป็นตัวเน้นเลยก็คือ 9 สังเกตมึงเด้อค่ะนี่ เป็นตัว 91 เลยเนาะค่ะ นี่ และตัวนี้ที่มันชนกันก็มี 18520 นะคะ ซึ่งอยู่ในวงของเพิ่นนะคะ ตัวที่ปู่เฮ็ดให้นะคะ ว่าเลขออกอีหยังเนี่ยซะ ไม่เคยพลาด บ่เคยหลุดเลย นั่นก็คือตัวด้านหน้าเนาะค่ะ ตัวด้านหน้า เพิ่นจะบอกให้เฮาเสมอว่า ให้ชักลงมาเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ ให้ชักลงมา ถ้าตัวใดชนกัน ตัวนั้นมันสิไอ้นี่ นั่นก็คือ 2 แล้วปู่ก็ให้ 2 พร้อมเนาะค่ะ ปู่ให้ 2 เฮามา เอามาเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าตัวเลขของปู่จะเป็นตัวใดเนาะค่ะ 1 มันกลัว มันสิย้านหมู่ เพิ่นว่ามันสิมักอยู่ข้างหลัง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ มันสิมักอยู่ข้างหลังหมู่เด้อ เพิ่นว่า แต่ว่า 8 กับ 2 มันบ่ย้านไผ นั่นก็คือตีความหมายว่าเลข 8 กับเลข 2 น่าจะอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ เลข 1 น่าจะอยู่ข้างหลังเด้อท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เอา แม่ครูก็อธิบายค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะค่ะ ให้เบิ่งเต็มๆ กันไปเลยสองคลิปเนาะค่ะ จะได้หายคิดถึงกันเนาะ <laughs> ค่ะ คันจบคลิปนี้ก็จะโทรไปหาปู่ไข่เนาะค่ะ หาปู่ไข่แล้วก็ปู่มหากลางป่าเนาะค่ะ ปู่มหากลางป่า ก็สิได้พูดคุยหรือว่าเฮ็ดหยังให้กับแม่ครูอยู่เนาะค่ะ แล้วก็วันที่ 13 เนาะค่ะ วันที่ 13 เฮาก็คงจะไปตั้งโต๊ะบวงสรวงให้ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็วันที่ 14 ก็คงจะเป็นงานเนาะค่ะ วันที่ 13 นี่เฮาก็จะไปเฮ็ดให้ก่อนเนาะค่ะ ไปตั้งไว้ให้เพิ่นเรียบร้อยเลยเนาะค่ะ ก็คงจะโทรไปหาทางคนมีโชคเนาะค่ะ ว่าจะหาโต๊ะอีหยังไว้ให้ได้บ่ เพราะว่ารถแม่ครูไม่มีเนาะค่ะ รถแม่ครูมี มันเป็นสี่ประตู แล้วมันจะขนของไปค่อนข้างลำบากเนาะค่ะ แล้วก็แค่บายศรีของเรามันก็เยอะแล้วเนาะค่ะ ก็เลยสิคุยขอสอบถามกันซะก่อนเนาะค่ะ เอา ผู้ใดต้องการอันใดก็ทักเข้ามาเด้อค่ะ 0624914389 นะคะ 0624914389 นะคะ เป็น ID ไลน์ได้พร้อมเนาะค่ะ ใครบูชาแล้วแม่ครูให้เข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะ ตอนนี้ไม่มีสินค้าตกหล่นเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเข้าระบบแล้วเนาะค่ะ เข้าสู่ระบบ ถ้าตัวไหนที่ ลืมส่งหรือจั่งใดมันจะเด้งขึ้นของเขาเองเนาะค่ะ เขาพอเปิดคอมมันก็จะรู้เลยว่า อ๋อ คนนี้ยังไม่ได้ส่งก็ส่งนะคะ ตอนนี้ก็ แต่ว่าค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะ สั่งมื้อสองมื้อจั่งซี้ อย่าฟ้าวทวงเด้อค่ะ เพราะว่าของยังบ่ทันได้ถึงเนาะค่ะ หลานชายแม่ครูแฮงไวไว แม่ครูไปกรุงเทพฯ มาหว่างหั้นนี่เนาะ ของเกือบเบิดค่ะ พอทักว่าบ่ได้ของน้องส่งโลดแหมค่ะ แล้วบัดนี้มันก็เลยเป็นส่งซ้ำกันเนาะค่ะ บางคนได้สามกล่องเลยก็มี ก็เลยบอกทำไมไม่ส่งหมายเลขพัสดุให้จั่งซี้เนาะ ก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้นเลยเอาให้ เพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้ย ขาดทุนหลายอยู่ค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพิ่นก็บางคนก็โทรมาบอกอยู่ เพิ่นก็ใจดีอยู่เนาะว่า แม่ครูส่งของคำซ้ำเด้อ เพิ่นก็บางทีเพิ่นก็ไปขาย เอาไปแนะนำให้หมู่จั่งซี้เนาะค่ะ บางทีเพิ่นก็ว่า ถ้านั่นเดี๋ยวจะเอาไว้เอง เพิ่นก็คงจะแบบเลือกคนจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็คงจะเลือกคน อาจจะเป็นของแม่ก็ได้ เป็นของป้าก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าของปู่ศิลาน่ะ แม่ครูบอกเลยว่า เป็นอีหยังที่แบบว่าของมันมีเจ้าของจริงๆ เนาะค่ะ เพราะว่าขนาดแม่ครูอะ แม่ครูบูชาที่บอกว่าเป็นผ้ายันต์เนาะค่ะ ผ้ายันต์รุ่นนั้นน่ะ มันจะมีแค่ 300 แผ่นเนาะค่ะ 350 แผ่นบ่ค่ะ แม่ครูได้มา แม่ครูดีใจมากเนาะค่ะ ดีใจมาก แต่กลับบ่แม่นของเจ้าของเนาะค่ะ <laughs> มีพี่อยู่ที่ต่างประเทศมาแย่งเนาะค่ะ กะคือเฮาฮักกันเนาะค่ะ เฮาฮักกัน เฮาฮักไอ้นี่กัน ก็เลยตัดสินใจให้เนาะค่ะ ก็เลยโทรไป เราได้เปรียบอยู่ที่ว่าแม่ครูนี่รู้จักลูกศิษย์ก้นกุฏิเนาะค่ะ ก็เลยบอก เออ พี่ไม่ได้เลย หาให้ได้ไหม แบบนี้ แบบนี้ จั่งซี้เนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ จินดามณีเนี่ย ค่อนข้างที่จะหายากเด้อท่านผู้ชม อยู่ที่แม่ครูมีกรอบสี่เหลี่ยมและกรอบวงกลมเนาะค่ะ จินดามณี เพิ่นบอกว่าหลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสนเนาะค่ะ แบมือได้เงินล้าน เพิ่นว่าเนาะค่ะ อันนั้นสรรพคุณของจินดามณีเนาะค่ะ ส่วนสาลิกาเนาะค่ะ ตาถึงอีหลีค่ะ ตาถึงอีหลี ต่างประเทศนะคะ ได้ไป ต่างประเทศได้ไป แม่ครูก็ส่งฮอดต่างประเทศพุ้นเด้ค่ะ ส่งไปให้ ก็บ่กี่บาทดอกค่ะ ก็บ่กี่บาท เพราะว่ามันน้อยๆ ของพวกนี้มูลค่ามันอยู่ที่ใจเนาะค่ะ มันบ่ได้อยู่ที่แบบว่าราคาหลาย มันก็เลย ส่งไปก็อาจจะเสียภาษีไม่เยอะจังซี้เนาะค่ะ แม่ครูก็เลยส่งไปให้เนาะค่ะ เอา คลิปนี้แม่ครูก็ค่อนข้างอธิบายชัดเจนเนาะค่ะ ตอนนี้นะคะ บ่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้หรือว่ากำไลเหนือดวงเนาะค่ะ ก็มีอยู่เด้อ ธนบัตรอันนี้เนาะค่ะ ตอนนี้อยู่นำแม่ครูเหลือห้าใบเนาะค่ะ เหลือห้าใบ ผู้ใดสนใจก็ฟ้าวทักมาเด้อค่ะ เพราะว่าสวย สวยละคือของแท้เลยนะคะ ของปู่ศิลา ตอนนี้ที่วัดไม่มีนะคะ ที่หลายๆ คนน่ะ ขนาดเป็นคนที่เคยให้บูชา ยังว่าแม่ครูเหลือบ่กับแม่ครูน่ะ ก็เลยบอกเหลือ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เขาบังคับให้แม่ครูเอา 100 ใบนะคะ แม่ครูก็เลยได้ตัดสินใจเอาเนาะค่ะ ตัดสินใจเอา ก็คือจั่งบุญนั่นแหละค่ะ แม่ครูก็ได้ให้เอฟซีไปหลายๆ คนเนาะค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ห้าใบ ใน 100 ใบเหลือห้าใบเนาะค่ะ อันนี้ 99 บาท 199 บาทนะคะ 199 บาท แม่ครูว่าจะหามาอยู่ จะหามาหลายๆ อยู่ แต่ก็ได้ส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ว่าจะเอามาเฮ็ดเป็นของขวัญ เฮ็ดเป็นไอ้นี่ให้กับเอฟซีเนาะค่ะ คงจะบ่ได้เนาะค่ะ ก็เลยจะเฮ็ดเป็นกำไลแทน รอเป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวสอบถามกับลูกก่อนว่าเราจะทำรุ่นไหนเนาะค่ะ เอาเป็น 199 บาทหมดเลยนะคะ รวมทั้งกำไลนะโมด้วยนะคะ จะทำเป็น 199 บาท ถ้ากำไลนะโม 199 บาทนี้คือขาดทุนเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครูก็จะเฮ็ดคือให้มันเป็นราคาเดียวกันไปเลยเนาะค่ะ ให้มันเป็นราคาเดียว สำหรับทำ 3 วันนะคะ 3 วันก่อนจะถึงวันเกิดของคำภาพาโชคนะคะ สนใจก็ทักแชททักไลน์มาเด้อค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คลิปนี้เฮาเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด้อท่านผู้ชมค่ะ เลขก็มันมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ตัวแม่ครูเองก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดคือกันค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ